สวัสดีครับ สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับรายการ
เปิดโลกนิทานเย้เย้
ซึ่ง
จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ
<laughs> กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับรายการที่จะพาน้องๆ เข้าไปสู่โลกของนิทานครับและเรานะครับยังมีนิทานดีๆนะครับมาให้น้องๆชมเหมือนเดิมเลย
แล้วก็อย่าลืมนะครับชมรายการเสร็จปุ๊บ อ่านหนังสือกันด้วยนะจ๊ะ
เหมือนคราวนี้ครับเราก็จะมาอ่านสิ่งดีๆให้น้องๆฟังครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จดหมายสิครับ
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้จดหมายอีกแล้ว แน่นอนครับเรามีจดหมายที่น้องๆเขียนมาพูดมาคุยกันนะครับแล้วก็อันนี้น่ารักและสนุกด้วย
โอ้เหรอยังไงเขาเขียนว่ายังไงเหรอตอนเขาเขียนว่ายังไงเหรอ
เขาเขียนมานะครับมาจากน้อง
น้องอะไร
น้องจิ๊บ
น้องจิ๊บหัวใจหงอยหวั่นกับน้องจิ๊บน้องจิ๊บ
อะไรแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้ว
ชื่อน้องอะไร
น้องจิ๊บ
หัวใจหงอยหวั่นกับน้องจิ๊บ
โอ้โหเล่นจังนึกว่าจะขันไง น้องๆนะครับได้เขียนจดหมายมาคุยกับเรานะครับว่า ชอบดูรายการเปิดโลกนิทานมาก ดูมาทั้งหมดตอนนี้ก็หลายตอนแล้วแล้วก็ดูครบทุกตอนด้วย น้องๆบอกว่า น้องดูเป็นประจำแล้วก็ชอบเห็นพี่ต้นเนี่ย กับพี่สมพงษ์เนี่ยนะ ชอบเล่นตั้งคำถามกัน น้องจิ๊บ
น้องจิ๊บ
ก็เลยเขียนจดหมายมาครับ เพื่อที่จะมีคำถามนี่
นี่คำถาม
มาถามกับเราด้วย อยากจะมาร่วมสนุกเป็นคำถามสนุกสนุกร่วมกับเราด้วย
ดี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 ถามว่าอะไร
เขาจะถามแล้วเราให้เราตอบไงออกอากาศเลย
เขาท่าเลยดีดีดีถามนะ
น้องจิ๊บถามว่า ดาราคนไหนเวลามีการเลือกตั้งไม่ชอบไปเลือกตั้ง
นี่เหรออุ้ยดาราเขาชอบการเลือกตั้งหมดเลยนี่เหรอจ้าน้องจ๋าที่ดาราคนไหนที่ไม่ชอบการเลือกตั้ง
มีดีนะเขาจะถามทำไม
อ่ะงั้น ใครดีเนาะ ลุงกัญชัย
ผิด
ใคร
ปุ้ย
อ่ะ
ปุ้ยตีสิบ
โอ้ทำไมอ่ะ
เอ้า ก็ปุ้ยอ่ะไม่ไปเลือกตั้งเพราะว่าพี่ปุ้ยอ่ะคืนสิทธิ์
เฮ้ยเดี๋ยว อย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวนี่น้องเขาถามสุดยอดเลยนะไม่เหมือนเราถามด้วย
โอ้เอาชื่อดารามาเล่นเขาถามนี่อีกตานี่อีกตา
อ่านต่อไปนักร้องคนไหนไม่ชอบร้องเพลงเวลากลางคืน
โอ้ยได้เลยคนนี้ชัวร์
ใครครับ
ที่เต้าสายยันสัญญา ที่เต้าสายยันสัญญา
ผิด
ฮะ ใครอ่ะ
เสรี เสรี
ฮะ ทำไมอ่ะ
เอ้าก็เสรีรุ่งสว่างไม่ร้องกลางคืน
โอ้ ติดรายการแล้วครับน้องได้แต่ละครับ
เดี๋ยว อะไร
เจอตายแล้วเงียบกิจเลยฉัน
แหมเป็นไงสนุกสนานมากเลยทีเดียวนะครับแหมเห็นไหมจดหมายน้องๆเขียนมาพูดคุยกันสนุกสนานเราก็เอามาออกอากาศคุยกันได้นะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเรามีนิทานอะไรเพื่อเป็นการ แลกเปลี่ยนนะครับขอบใจน้องๆที่เขียนจดหมายดีๆมาให้กับเรานะครับ
แล้วนิทานของเราวันนี้เป็นเรื่องอะไร
โหยเรื่องแรกนี่สนุกสนานมากครับถ้าอยากจะชมกันแล้วไปพบกันนะครับในช่วงของครูแอนเล่าเรื่อง
ไปเลยจ้า ได้ดี
เรื่องฮันเซลกับเกรเทล นานมาแล้วที่กระท่อมน้อยชายป่าแห่งหนึ่ง ชายตัดฟืนอาศัยอยู่กับลูกชายชื่อฮันเซล และลูกสาวชื่อเกรเทล ภรรยาของเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว ต่อมาชายตัดฟืนได้แต่งงานกับหญิงใจร้ายคนหนึ่ง แม่เลี้ยงคนใหม่ไม่ชอบลูกๆของชายตัดฟืน เธอใช้ให้ฮันเซลและเกรเทลทำงานบ้านสารพัด ต่อมาครอบครัวยากจนลงไม่มีเงินและอาหารก็ไม่มีเพียงพอ แม่เลี้ยงจึงพูดกับพ่อว่าเราเลี้ยงฮันเซลกับเกรเทลไม่ไหวแล้ว ต้องเอาเด็กสองคนนี้ไปทิ้งในป่า ชายตัดฟืนพูดว่า ไม่ได้หรอก ฉันรักลูกมาก แม่เลี้ยงใจร้ายไม่ฟัง และสั่งให้ชายตัดฟืน พาเด็กทั้งสองไปปล่อยในป่าในวันรุ่งขึ้น ฮันเซลและเกรเทลซึ่งแอบอยู่ข้างประตู ได้ยินเรื่องทั้งหมด เกรเทลร้องไห้ด้วยความกลัว ฮันเซลปลอบน้องว่า อย่าร้องไห้เลย พี่มีวิธีแก้ไขจ้ะ กลางดึกฮันเซลแอบออกไปเก็บก้อนหินสีขาวใส่กระเป๋ากางเกงจนตุง เสร็จแล้วก็รีบกลับมานอน เช้าวันต่อมา พ่อกับแม่เลี้ยงพาฮันเซลและเกรเทลเข้าไปในป่า ระหว่างทางฮันเซลแอบหย่อนก้อนหินไว้ตามทาง และเมื่อถึงกลางป่า ชายตัดฟืนพูดขึ้นว่า ลูกๆ นั่งรอพ่ออยู่ตรงนี้นะ พ่อกับแม่จะเข้าไปเลือกไม้มาทำฟืน เสร็จแล้วก็จะรีบมารับลูกกลับบ้าน ฮันเซลและเกรเทลรู้สึกเหนื่อยมาก จึงนั่งลงบนพื้นหญ้า และไม่นานนักสองพี่น้องก็เคลิ้มหลับไป พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเป็นเวลาค่ำแล้ว เกรเทลตกใจร้องไห้คิดถึงบ้าน <laughs> น่ากลัวเหลือเกิน ฮันเซลปลอบว่าไม่ต้องกลัว ดูนั่นสิ เราจะเดินตามก้อนหินนั้นกลับบ้าน และเราก็จะกลับถึงบ้านได้ ฮันเซลและเกรเทลพากันเดินตามก้อนหินสีขาวเรื่อยมาจนถึงบ้าน ชายตัดฟืนดีใจมากที่เห็นลูกๆกลับมา แต่แม่เลี้ยงโกรธมากที่เห็นฮันเซลและเกรเทลอีก คืนนั้นแม่เลี้ยงพูดกับชายตัดฟืนว่าต้องเอาเด็กสองคนนี้ไปปล่อยทิ้งในป่าให้ได้ คราวนี้ต้องไปให้ไกลกว่าเดิม ชายตัดฟืนพูดว่าไม่ได้หรอก ฉันสงสารลูก แม่เลี้ยงไม่ยอม แต่เบงเสียงใส่ว่า แต่พวกเรากำลังจะอดตาย ต้องเอาเด็กสองคนไปในวันพรุ่งนี้ให้ได้ ฮันเซลแอบได้ยินเรื่องทั้งหมด และคิดจะออกไปเก็บก้อนหินอีก แต่แม่เลี้ยงใจร้ายรู้ทันจึงใส่กุญแจประตูห้อง ขังฮันเซลและเกรเทลไว้ตลอดคืน รุ่งเช้า แม่เลี้ยงเตรียมขนมปังป่นใส่ถุงให้ฮันเซลและเกรเทลเป็นอาหารกลางวัน ฮันเซลจึงเกิดความคิดขึ้น เด็กสองคนเดินตามพ่อและแม่เลี้ยงเข้าไปในป่า และในขณะที่เดินไป ฮันเซลก็แอบโรยขนมปังป่นไว้ตามทาง พ่อและแม่เลี้ยงพาฮันเซลกับเกรเทลเดินเข้าไปในป่าลึกกว่าเดิม พ่อพูดขึ้นว่า พ่อกับแม่จะไปหาฟืน ลูกๆรอพ่ออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพ่อจะกลับมารับกลับบ้าน เด็กๆรอพ่อจนหลับไป และพอตื่นขึ้นมาก็พบว่าค่ำแล้ว ฮันเซลและเกรเทลเดินหาขนมปังป่นที่โรยไว้ แต่ก็ไม่พบ เพราะว่าฝูงนกมาจิกกินจนหมด เกรเทลร้องไห้ ฮันเซลปลอบแล้วก็กอดน้องสาวเอาไว้ ฮันเซลและเกรเทลเดินวนเวียนไปมาจนหลงป่า ทั้งสองรู้สึกหิวแล้วก็เหนื่อยจนแทบจะหมดแรง ทันใดนั้นเอง ฮันเซลก็มองเห็นบ้านหลังหนึ่ง ฮันเซลอุทานว่า โอ้โห เกรเทลดูบ้านหลังนั้นสิ บ้านประหลาดแสนน่ากิน มีหลังคาทำด้วยขนมเค้ก ผนังบ้านทำด้วยขนมปังกรอบ หน้าต่างทำด้วยคุกกี้ และประตูทำด้วยช็อกโกแลต เกรเทลพูดชักชวนว่าเรากินขนมปังกรอบกันเถอะ ฮันเซลดึงขนมปังกรอบยื่นให้เกรเทลหนึ่งชิ้น และทันใดนั้นเอง ประตูก็เปิดออก หญิงชราหน้าตาน่าเกลียดเดินออกมา สวัสดีจ้ะหนูน้อย คงหิวมากละสิ เข้ามากินอาหารข้างในกันก่อนสิ ฮันเซลและเกรเทลได้กินอาหารมากมาย และนอนบนเตียงนุ่มๆ อย่างมีความสุข โดยไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้ว หญิงชราใจดีก็คือแม่มดใจร้ายที่ชอบจับเด็กชายกิน วันต่อมา แม่มดจับฮันเซลไปขังไว้ในกรง และบอกว่าเจ้าผอมเกินไป ต้องเลี้ยงให้อ้วนๆก่อนแล้วค่อยกิน แม่มดบังคับให้เกรเทลทำงานบ้าน และนำอาหารไปให้ฮันเซลกิน มีไก่อบ ขนมหวาน และแอปเปิลทุกๆ3 วัน แม่มดจะไปที่กรงขัง และสั่งว่ายื่นแขนออกมานี่สิ ฮันเซลรู้ว่าแม่มดแก่แล้วและสายตาฝ้าฟาง มองเห็นไม่ชัด จึงยื่นกระดูกไก่ให้แม่มดจับแทน แม่มดพูดว่า ยังผอมอยู่ต้องให้อาหารเพิ่มอีก หลายวันผ่านไป แม่มดรู้สึกหงุดหงิดมากที่ฮันเซลยังไม่อ้วนขึ้น แม่มดจึงสั่งเกรเทลว่า วันนี้ฉันจะกินพี่ชายของเจ้าสักทีไปจุดฟืน เกรเทลขนฟืนไปจุดที่เตา แม่มดสั่งว่าดูสิว่าเตาร้อนหรือยัง เกรเทลพูดว่าหนูเปิดประตูเตาไม่ไหวหรอก แม่มดตวาดว่านางเด็กโง่ แค่นี้ก็ทำไม่ได้ ดูไว้ซะ ฉันจะทำให้ดู พอแม่มดเปิดประตูเตา เกรเทลได้โอกาสก็ผลักแม่มดเข้าไปในเตาไฟที่ลุกโชน แล้วรีบปิดประตูเตาทันที จากนั้นก็นำกุญแจไปช่วยฮันเซลออกมาจากกรง เกรเทลพาฮันเซลไปที่ห้องของแม่มด พบแผนที่เหรียญทองและเพชรพลอยมากมาย ฮันเซลและเกรเทลช่วยกันอุ้มหีบสมบัติเดินทางกลับบ้าน ไม่นานนัก ฮันเซลและเกรเทลก็เดินทางกลับไปถึงบ้าน ชายตัดฟืนดีใจมากที่เห็นลูกๆกลับมา สามพ่อลูกกอดกันด้วยความรักและคิดถึง ชายตัดฟืนบอกว่าแม่เลี้ยงทนลำบากไม่ไหวหนีไปแล้ว นับจากนั้นฮันเซลและเกรเทลก็อยู่กับพ่ออย่างมีความสุข มีเงินทองมากมายและไม่ยากจนอีกต่อไป
เป็นยังไงบ้างพงษ์นิทานของเราในวันนี้
โอ้ยเรื่องนี้เขาท่ามากเลยเรื่องราวก็ แน่แต่แปลกดีนะผจญภัยสุดๆ
อ้าวนอกจากนิทานเรื่องนี้นะครับน้องๆครับที่จะเน้นการผจญภัยนะครับแล้วก็การใช้ปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาแล้วนะครับ นิทานเรื่องนี้นะครับแหมพี่ต้นอยากให้น้องสังเกตนิดนึงครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้นะครับจะเป็นนิทานที่ ตัวของนิทานนะครับจะใช้สติกเกอร์ เป็นหนังสือที่ใช้สติกเกอร์แปะนะครับอ๋อ ทำให้น้องๆรู้สึกอ่านนิทานไปตื่นเต้นแล้วยังจะต้องเป็นการฝึกเอาสติกเกอร์ไปแปะสนุกสนานพร้อมกันไปเลยทีเดียวอ๋อ และที่สำคัญนะครับยังเป็นนิทานที่ส่งเสริมให้น้องๆได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษครับ แล้วก็น้องๆเห็นไหมครับว่าในเรื่องนี้นะครับการผจญภัยของสองพี่น้องโอ้โหเป็นไงพงษ์ มีการแบบเอาไปทิ้งนะครับ มีคุณพ่อนะครับที่จะเอาลูกไปทิ้งซึ่งแหมไม่ค่อยดีเลยเนาะ แต่ว่าอย่างที่พี่ต้นย้ำในทุกๆ ครั้งนะครับว่าเวลาเรามีปัญหานะครับในเรื่องต่างๆอย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือการใช้ไหวพริบการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหานะครับเห็นสองพี่น้องนี่ไหมครับ
เนี่ยเห็นไหมเขามีการแบบว่าเอาขนมปังไปโรยตามทางด้วยนะ
นี่คือการใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหานะครับโรยไปตลอดทางนะครับแต่ผลสุดท้ายแหมก็เหมือนกับโดนแกล้งเนาะมีคนเอาไปมีสัตว์เอาไปกินแต่สองพี่น้องนะครับขนาดไปเจอแม่มดก็ยังใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาได้อีกและผลสุดท้ายนะครับก็กลับมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อย่างมีความสุข เห็นไหมครับว่าประโยชน์ของการที่เรารู้จักแก้ปัญหาโดยการใช้สติปัญญาก่อนที่จะบางคนเนี่ยเจอปัญหาอย่างที่พี่ต้นบอกทุกครั้งนะครับ โอ้ยเจอปัญหาปุ๊บแล้วกลัวเลยกลัวแก้ปัญหาไม่ได้ร้องไห้ทำไงดีตื่นกลัว สุดท้ายก็แก้ปัญหาไม่ได้นะครับเมื่อเราเจอปัญหาครับอย่างแรกอย่างพี่ต้นบอกต้องเน้นเลย ต้องใช้ ไหวพริบครับในการแก้ปัญหาใช้ปัญญาใช้การคิดแก้ปัญหาครับ
แล้วเรื่องต่อไปอ่ะ
โอ้ยเรื่องที่สอง ดีแน่นอนครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูด
จริงเหรอ
อ้าว น้องๆเชื่อไหมครับว่าการพูดอาจให้โทษได้
จริงอ่ะ
ถ้าไม่เชื่อไปชมกันต่อเลยครับ
ไปเลยจ้า
เรื่องได้ดีเพราะฝีปาก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวที่ตระหนี่ขี้เหนียวจนขึ้นชื่อลือกันไปทั้งหมู่บ้าน ลุงมีนอกจากจะขี้เหนียวแล้วยังขี้โมโหอีกด้วย ยิ่งถ้าใครมาเอ่ยเรื่องหัวล้านแล้วก็เป็นโดนตะเพิดเอาไว้ง่าย ลุงมีมีวัวอยู่คู่หนึ่งซึ่งสวยงามลักษณะดีจนใครๆก็อยากได้ ลุงมาเพื่อนบ้านแวะเวียนมาขอซื้ออยู่หลายครั้ง ว่าไงล่ะพ่อเมงเมื่อไหร่จะใจอ่อนขายวัวให้ฉันสักทีคราวนี้นะฉันจะเพิ่มเงินให้อีกก็ได้เอา หน่อยหน่อยหน่อยแต่แก่ปากมอมไม่ขายเฟ้ยออกไปไกลๆไปเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวปัด ว่าแล้วก็มีเสียงก่นด่าตามมาอีกหลายคำจนลุงมาต้องล่าถอย 3 วันต่อมา นายโชคดีที่ใครๆก็ชื่นชมว่าเป็นหนุ่มรูปงามน้ำเสียงไพเราะชวนฟังมีกิริยาที่อ่อนน้อมถ่อมตนดันด้นมาขอพบลุงมี นายโชคดีพี่นอบพี่เทาแล้วเอื้อนเอ่ยว่า ได้ยินคำร่ำลือมานานว่าพ่อน่ะเป็นคนมีเมตตาปราณีน้ำใจกว้างขวางปานแม่น้ำ เมื่อเห็นลุงมียิ้มแย้มชอบใจก็เอ่ยต่อว่า พ่อผมดกปรกไหลหน้าไล้เฉลิมทองวัวของพ่อทั้งสองพ่อจะขายเท่าไหร่ ลุงมีปลื้มใจเป็นล้นพ้นไม่เคยได้ยินใครพูดได้จับใจไพเราะเช่นนี้มาก่อนนึกเห็นภาพตัวเองตามที่หนุ่มโชคดีเอ่ยชมยิ่งครึ้มอกครึ้มใจพลั้งปากไปทันใดว่า ลูกเอ๋ยลูกทองสำหรับวัวทั้งสองพ่อยกให้ หนุ่มโชคดีจึงโชคดีสมชื่อเขาจูงวัวกลับบ้านโดยไม่ต้องจ่ายเงินเลย ระหว่างทางเขาเจอลุงมาซึ่งรีบปรีเข้ามาถามด้วยความข้องใจ ลุงมารู้เรื่องจากปากหนุ่มโชคดีก็เกิดความเสียดายแล้วก็รู้สึกริษยาจึงแกล้งมาบอกลุงมีว่าเขาว่าแกหัวล้านจนเซ่อซ่าเหมือนคนบ้ากล้ายกวัวให้เขาได้ ลุงมีโมโหจนตัวสั่นคว้าประตักได้ก็วิ่งตามไปหมายจะเอาเรื่อง ฝ่ายนายโชคดีได้ยินเสียงกึ่งกังไล่หลังมาเห็นลุงมีหน้าตาโกรธจัดก็จัดแจงพูดจาถามไถ่ พ่อผมดกปรกบาพ่อวิ่งละล้าละลังมาจะไปหนใด ลุงมีชะงักความโกรธหายสิ้นได้ยินเสียงตัวเองตอบไปว่าลูกเอ๋ยลูกรักเจ้าลืมประตักพ่อเลยเอามาให้ ลุงมีเดินยิ้มกริ่มกลับมาถึงบ้านเล่าเรื่องทั้งหมดให้แก้วตาลูกสาวคนสวยฟังเลยโดนแก้วตาต่อว่าต่อขาน พลันได้สติรู้สึกเสียดายคิดจะไปเอาวัวคืนจึงชวนแก้วตาไปด้วยเพราะกลัวว่าตัวเองน่ะจะใจอ่อนอีก เมื่อถึงบ้านในโชคดีลุงมียังไม่ทันเอ่ยปากในโชคดีก็ออกมาต้อนรับด้วยคารมอ่อนโยนอย่างเช่นเคย พ่อผมดกปรกเกล้าพ่อจูงมือลูกสาวจะพาไปหนใด ลุงมีเคลิบเคลิ้มลืมตัวหลุดปากออกมาว่าลูกเอ๋ยลูกแก้วพ่อน่ะแก่แล้วเลยขอยกลูกสาวให้ แก้วตารู้สึกขัดเขินแต่ด้วยใจที่ชื่นชมนิยมหนุ่มโชคดีอยู่แล้วจึงตอบตกลงทั้งสองจึงครองคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนับตั้งแต่นั้นมา
โอ้โห นี่ต้น การพูดจาเนี่ยนะ ทำให้ เกิดผลอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้แทบไม่น่าเชื่อโอ้พระเจ้าจอด
เห็นไหมครับว่าอย่างที่พี่ต้นเกริ่นไว้นะครับก่อนเข้าเรื่องนิทานเรื่องนี้นะครับว่าการพูดเนี่ยบางทีอาจจะให้โทษได้ด้วย ในเรื่องนะครับนิทานเรื่องนี้นะครับสอนอยู่อย่างเดียวเลยซึ่งพี่ต้นรู้แน่นอนครับว่าน้องๆจะต้องรู้กันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องการพูดจาให้ไพเราะนั่นเอง น้องๆสังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับหลายๆคนเลย แม้กระทั่งบางทีพี่ต้นนะครับก็เจอในชีวิตประจำวันเลย
เป็นยังไงต้นเป็นยังไง
บางคนนะครับน้องๆบางคนเนี่ยพูดจาไม่ไพเราะเลยครับเวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับบางทีคุณพ่อบอกว่าอ่ะ สมพงษ์
ครับ
ไปล้างจานหน่อย
เออ
ไปซักผ้าหน่อยสิ
เออ
เนี่ยเห็นไหม กับคุณพ่อคุณแม่แน่
เออ
ใช่ไหมครับเราควรที่จะต้องพูดจาไพเราะนะครับนอกจากที่คุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วกับเพื่อนกับครูบาอาจารย์ก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าการพูดจาไพเราะเนี่ยนอกจากที่จะทำให้คนอื่นรักเราแล้วนะครับเราก็จะรู้สึกว่าตัวเองนะครับเป็นคนที่มีความสุภาพอ่อนโยนด้วย
โอ้
ดังนั้นนะครับต่อไปนี้เวลาพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะครับเราก็เติมคำว่า ครับค่ะท้ายประโยชน์แค่นี้เองนะครับเราก็จะดูเป็นคนที่น่ารักเลย
โอ้เหรอ
โอ้โห เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับว่า วันนี้ในช่วงของฝากนิทานเรามีอะไรมาฝากกันบ้าง
เฮ้ยดีเลยงั้น ไปชมกันเลยครับในช่วงของฝากจากนิทาน
ไปเลยครับ
ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก การอบรมเด็กๆ เพื่อให้ประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ดี ง่ายกว่าการอบรมสั่งสอนผู้ใหญ่ ไม้ที่ยังอ่อนอยู่ เราสามารถนำมาดัดให้เป็นรูปต่างๆ ได้ตามต้องการ แต่ไม้ที่แก่เมื่อนำมาดัด จะดัดได้ยากหรืออาจหักได้
สาระเต็มเตี่ยมอีกเหมือนเดิมนะครับน้อง
ๆแน่นอนครับเพราะว่ารายการของเรานะครับอย่างที่พี่ต้นพูดไว้ทุกๆครั้งนะครับว่านอกจากที่เราเนี่ยผม จะส่งเสริมให้น้อง รักในการที่จะฟังนิทานแล้วรายการของเรานะครับยังมุ่งเน้นเลยนะครับที่อยากจะให้น้องๆรักการอ่านด้วยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ฟังนิทานเสร็จแล้วนะครับอาจจะอยากจะฟังนิทานต่อแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะมาดูรายการเรา ไปหาอ่านได้นะครับในห้องสมุดก็ได้แต่ถ้าน้องคนไหนนะครับอยากจะซื้อไปอ่านที่บ้านก็ได้นะครับสามารถไปหาได้ตามร้านหนังสือทั่วไปเลย แต่ว่าที่สำคัญนะครับอย่าฟังนิทานอ่านนิทานอย่างเดียวนะครับเรียนหนังสือกันด้วยนะครับ
ใช่เลยครับอ่านหนังสือทานการด้านกันด้วยนะจ๊ะอย่ามัวแต่อ่านดูโลกนิทานแล้วก็ได้อ่านหนังสือได้ดีนะได้ดีนะ
แล้วก็วันนี้นะครับเป็นช่วงท้ายรายการจำได้ไหมว่าช่วงสุดท้ายของรายการเราเนี่ยมีอะไรมาฝากกัน
เฮ้ย แน่นอนครับเป็นของฝากดีๆนั่นเองนั่นก็คือหนังสือนิทานแต่เด่น
ขึ้นนะเลยต้นโอ้โหเอาแต่แดนต้องขึ้นเลย
ขึ้นเลยแต่เด่น
นี่ครับนิทานที่เราแจกกันในวันนี้นะครับ
โอ้โห สีสันราตาชูชาดดาใจ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ของโลกเลยนะครับ
โอ้ยนักวิทยาศาสตร์ของโลกโอ้นี่ฉันอยู่ด้วยตาโอ้โหไม่เด้
อย่างนายจะไปผลิตอะไรประดิษฐ์อะไรเขาอ่ะอ้าวฉันประดิษฐ์เครื่องตบยุง <laughs> ไม่ใช่ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักพิมพ์ C1 Book นะครับที่มอบหนังสือดีๆอย่างนี้ให้กับเรานะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับเอานะแจกเยอะๆนะครับ
<laughs> ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงสำนักพิมพ์อื่นๆด้วยนะครับที่ทุกครั้งนะครับจะนำหนังสือดีๆมามอบให้กับเราแล้วก็มามอบให้กับน้องๆครับ แล้วก็กติกาเหมือนเดิมนะจำได้ไหมเอ่ยว่าเรามีกติกากันอย่างไร
ง่ายๆครับเขียนเรื่องราวดีๆครับไม่ว่าจะเป็นการทำความดีแน่เห็นไหมการทำความดีเรานิทานก็ได้หรือว่าน้องบางคนนะครับอาจจะเขียนเรื่องราวสนุกๆมาร่วมสนุกกันก็ได้นะครับ แล้วที่อยู่นะครับก็อยู่ข้างล่างนี้ครับ
นี่อยู่ข้างล่างนี้นะครับเขียนมาคุยกันนะครับแล้วเรา จดหมาย ฉบับไหนนะครับที่เราชอบเราก็จะมอบหนังสือให้ไปกัน
วันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะจ้ะ
พบกันใหม่คราวหน้านะครับกับพี่ต้น
พี่สมพงษ์
แล้วก็ครูแอนได้ใหม่นะครับในรายการ
เปิดโลกนิทาน
วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
แดนห่างไกล ไกลนักแต่มีคนพักอาศัยบางคนที่เคยไป ยังติดใจนักหนา มีชาวบ้านชาวนา กินอยู่มานมนาน มีทุ่งนาป่าเขียวสดงามมีน้ำใสเย็นอยู่ในลำธารผู้คนเลยชื่นบาน ไม่มีใครร้าวราน หมู่บ้านในนิทาน สุขสันต์ตลอดมา ไม่มีแสงสีหล่อใจไม่มีรถขวักไขว่ล้นถนนไม่มีคนหลอกลวงคน มีแต่คนจริงใจ มีก็แบ่งกันไป มีอะไร